สวัสดีครับ ผมเป็นใครผมชื่อวิมนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ กับหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft ครับ แบบฟรีๆครับ เปิดได้แค่1วันครับ นะครับ เข้าเว็บนี้เลยครับ instantmcpe.com ครับ เข้ามาแล้วกดตรงนี้นะครับ ตรงบล็อกครับ รอแป๊บหนึ่งครับ มันจะมาตามความเร็วของเน็ตของท่านนะครับ แล้วแต่ความเร็วเลย ไม่ได้ตาม ความนี่เครื่องของเครื่องนะครับ มาตามความเร็วครับ ถ้าเน็ตเร็วแค่ไหนก็มาเร็วแค่นั้นครับ Word รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ก็มาแล้วครับ ได้ S1 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ หาปากกาเจอ ไม่มีปากกาเปล่า แตง ครับ ก็ดู IP ได้เลยนะครับ IP ของผมเป็น S1
ทำอะไรบีม
ยิ้มก่อนแป๊บหนึ่ง stantmcpe.com ครับ พอร์ตก็ดูตรง33255 33258ครับ นี่ครับ ก็ดูได้เลยครับ มันจะมี address นี่คือ IP serve ครับ พอร์ตนี่คือตัวพอร์ตครับ ครับ แล้วเข้ามาดูในเกมมันเลย เกมแล้วครับของ Minecraft ครับหลังจากที่เราได้เปิดเซิร์ฟมากันครับนี่ครับเซิร์ฟของเรา ไม่แม่นนะ อ้าว งั้นก็ถ้าเข้าไปแล้วก็จะได้นะครับ ตอนนี้ผมปิดเซิร์ฟไปแล้ว ขอโทษด้วยนะ ตอนนี้ผมปิดเซิร์ฟไปแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ใครอยากเปิดก็เปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นได้ครับ ลบเลย ครับ ขยับ ครับขยับเปิดก็เปิดได้เลยครับ แป๊บหนึ่งครับขอสำรวจอะไรนิดนึง เพื่อตอนนี้เราแบบปิดภาพไปแล้วเราก็แบบหาอะไร เล่นๆกัน4 5ครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป แปลกครับ หลังจากนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะครับ เร็วเลยครับนี่คือซีที่ผม แบบเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ครับนี่คือซีที่แบบ มองไกลๆแล้วดูสวยครับ เครื่องผมอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าชั้นของซีนนี้มัน หนักมากครับเพราะว่ามัน หมู่บ้านใหญ่พอสมควรครับ เล็กๆน้อยๆเฮ้ย ไม่น่า ครับผมจะพาชม หมู่บ้านครับหลังจากที่เราผิดพลาดไปเราก็ไม่มีอะไรทำครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษอีกรอบครับ ซีนนี้ก็จะมีดาบเพชร ปลาหมึกแล้วก็ แอปเปิล เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอีกหลังไหม ความแปลกก็อยู่ที่ตรงแบบ บ้านบางหลังมารวมกันนะครับดูให้ดี นะครับเช่นสามหลังเนี่ย สี่หลังเนี่ย กับฟาร์มเนี่ยมันอยู่รวมกันเลยเป็นอะไรที่แบบ วืด หลังคาเป็นดิน ซีดนี่มัน งงแฟบ อยู่ดีเพลงก็มาโอ้ นี่นะครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย ก่อนนะครับใครดูแล้วขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ